ก็ให้โยนะครับ ก็อยู่กับช่อง Champ.g ซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map IJUL piece สองนั่นเอง ที่เราเข้ามาเพราะว่าผมนั้นจะพามาบอกที่ AFK ฟาร์มที่แบบเป็นงบงบน้อยเนาะเออ งบน้อยเดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะ ซึ่งมันจะมีอยู่สองที่นะที่ผมเอาไว้ทำโดยตลอดเอามาทำนะหนึ่งเลยเกาะบอสให้คุณไปเอาซูคุนะเนาะแนะนำให้ใช้ซูคุนะใช้ skill พวกที่มันใช้นานๆแล้วก็ damage เยอะๆเนาะเช่นซูคุนะแต่ซูคุนะกันก่อน นี่ซูคุนะจะส่วนอยู่ข้างบนนี้ นี่ เราจะเอาซูคุนะมาใช้กันนะครับมา ซึ่งวิธีทำก็คือให้เราเนี่ยกางอาณาเขตของซูคุนะนะ ให้เราใช้ skill ของซูคุนะแล้วก็ทำการเสกบอสตีไปเรื่อยๆเนาะซึ่งแนะนำให้ใช้ auto click กดที่ skill ซูคุนะไว้ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็กดตีบอสแบบนี้ไปเรื่อยๆงบน้อยเนาะ แบบนี้แหละจะเป็นที่ที่ทำให้เราอะได้เงินหรืออะไรได้เยอะขึ้นเนาะแต่แนะนำให้ให้ใช้ buff ดีๆ เอ้ยให้ใช้บอกพวก ฉายาดีๆ ครอบครัวดีๆเนาะมันถึงจะค่อนข้างจะตีแรงเนี่ย แนะนำให้ตีพวกบอสเลเวลหนึ่งก็ได้นะ แต่ถ้าใครมีเงินเยอะก็ตีเลเวลเออ วี สองได้เนาะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปดูเลย ซึ่งเกาะที่นี่ก็จะมีโกคู วี หนึ่งกับโกคู วี สอง เนาะเอาดังอื้อตื้อตื้ออะไรเนี่ยอ่าลบก่อน ซึ่งสองตัวนี้จะมี นี่ครับ ตรงนี้นะที่จะเป็นผมโกคูราคา เอ้ยไม่ใช่ราคาดิกดหนึ่งบาท นี่แหละตัวนั้นจะเป็นที่ที่เราให้เรามาฟาร์มได้นะ ซึ่งเราจะต้องใช้ในส่วนของ auto click มากดเรื่อยๆเลย เอาสักประมาณสิบนิวตันอะไรพวกนี้เนาะเออ แต่ผมแนะนำให้ไปตีบอสตรงนู้นมากกว่านะ เพราะตรงนี้มันค่อนข้างจะได้น้อยมากๆเลย ซึ่งกว่าเราจะแบบผ่านไปเป็นวันผ่านไปเป็นเท่าไหร่มันก็ค่อนข้างจะน้อยอยู่ดีเนาะ โอเค มันจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะแต่ก็เดี๋ยวพามาดู buff ครอบครัวของผมด้วยเลยแล้วกัน มา ซึ่งผมก็กะว่าจะมาสุ่มครอบครัว เอ้ยไม่ใช่ครอบครัวดิฉายาไปเลยไปด้วยเลยเนาะ ซึ่งฉายาผมใช้พลังแห่งสวรรค์เนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะได้เลย มาไปสุ่มพร้อมกันเลยดีกว่า ไป ได้เวลาสุ่มแล้วโว้ย ซึ่งสิ่งที่ผมอยากได้คือเทพเจ้าขึ้นไปเนาะ อยากได้มากๆ เอาเอา legend สักอันนี้ก็ได้ ขอพลังชีวิตเยอะๆหน่อย เออ ขอ legend อันไหนก็ได้ที่พลังชีวิตเยอะๆเนาะ ซึ่งผมก็เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟวีเอ้ยเซิร์ฟวีนี้เลยเนาะ อ่ะ ได้เวลาสุ่มแล้ว มา โอเค มากดต่อเลย เอาการันตีก็ได้ แต่ขอร้อง เอาเทพเจ้าไว้ก็สวรรค์มา ขอร้อง อยากได้ เลยเว้ย ผมจำได้ผมเคยมีเทพเจ้าอยู่จำได้ ซึ่งตอนนั้นแลกทิ้งไปเพราะว่า เออ อยากได้เทพเจ้าอันใหม่ไง แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เทพเจ้ายังไม่ได้อะไรดีอีกเลย โคตรน่าเสียดายและโคตรน่าสงสารผม เร็วๆเร็ว โอ้ย ไอพวกระดับประมาณธรรมดาจนถึงหายาก เฮ้ยเฮ้ยได้เลยโอ้นี่ได้แล้ว Angel บวกพลังชีวิต สี่ร้อยโอ้บวกเลือดสองมีเลือดสองแสนแล้วก็บวก damage อีกสองร้อยได้ อันนี้ได้เลย เฮ้ย ส่วนบัค buff ครอบครัว ซึ่งผมจะใช้เป็นส่วนของคลาสอันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นระดับเดียวที่มีอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนของครอบครัวนะ แล้วนี่ก็จะเป็นส่วนของฉายา ซึ่งแนะนำนะ ถ้าใครจะไป AFK ตรงบอสจริงๆอ่ะ แนะนำให้มี เออสวรรค์ขึ้นไปก็ยังดีนะ เพราะว่ามันจะตีบอสไวมาก โอเค ก็มีประมาณนี้แหละ เนาะ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ให้เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเนาะ บายครับ